สวัสดีครับ จากกลุ่มอยู่เกินร้อยนะครับ วันนี้จะมาไลฟ์ สั้นๆในเรื่องของโภชนาการของเราที่มีการปรับเปลี่ยนไป ตอนนี้เนี่ย เราได้ปรับเปลี่ยนโภชนาการเรียบร้อยแล้ว เมื่อกุมภาพันธ์เรากิน KCD นะครับ KCD ย่อมาจาก Keto Carnivore Diet ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราบอกว่าให้กินโปรตีนเต็มที่ ไขมันพอควร แต่สำคัญที่สุดคือตัดคาร์บสนิท ปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้เปลี่ยนแปลง นะครับ เราได้เปลี่ยนแปลง เป็นอย่างไร จาก การบรรยายของอาจารย์ดร.เบนจามิน บิกแมน บอกว่า ในกรณีที่เราตัดคาร์บสนิทนั้นเนี่ย ไขมันไม่จำเป็นต้องอั้น ด้วยเหตุนี้เนี่ย ก็ได้ไปทดลองดูกับตัวเอง ก็พบว่ามันไม่ต้องอั้นจริงๆ เราและทีมแอดมินนะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสม กับ ความ ที่สมาชิกเนี่ยจะได้มีชีวิตที่สบายยิ่งขึ้น มีความสุขในการรับประทานอาหารมากยิ่งขึ้น บางคนทานแต่เนื้ออย่างเดียว มันทานไม่ไหว มันจุก ก็เติมให้ นะครับ ทีนี้ เมื่อคืนที่กลุ่มอยู่เกินร้อยได้ประกาศ โภชนาการใหม่ไป ก็เลย ทำเป็นรูปนี้ขึ้นมา ไม่ทราบว่าจะมองเห็นกันไหม นะครับ ลองดูว่าเห็นไหม อาจจะตัวเล็กนิดนึง นะครับ เอาเป็นว่าหลักการง่ายๆก็คือ โอเค บรรทัดบนมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ ในหลักการก็คืออันล่างสุด ตอนนี้ KCD ปรับของอยู่เกินร้อยปรับละ ข้างล่างเหมือนเดิม ก็คือ ผัก ใบ เครื่องเทศ ไม่เกิน 20 กรัมต่อวัน คำว่าผักใบในที่นี้ก็คือผักที่เป็นใบนะ ไม่ใช่พวกผักที่เป็นหัว เช่น หัวหอมอย่างนี้ไม่ได้ มะเขือเทศนี่ไม่ได้เลย เพราะมะเขือเทศไม่ใช่ผัก มะเขือเทศเป็น ผลไม้ด้วยซ้ำไป นะครับ ก็ 1 ก็คือ ผักใบเครื่องเทศเครื่องเทศนี่อะไรบ้าง ใช่ พริกไทยไหม พริกป่นได้ไหม พริกขี้หนูได้ไหมได้ ต้องให้อยู่ใน20กรัม ถ้าสมมุติกินผักไป10กรัม ก็จะเหลือ โควต้าของเครื่องเทศอีก10กรัม แล้ว ACV ล่ะ ACV ย่อมาจาก Apple Cider Vinegar น้ำส้มสายชูที่หมักจาก Apple อันนี้ให้นับใน20กรัมด้วยสมมุติวันนี้อยากได้รสเปรี้ยวเติม ACV ไป5กรัมโควต้า ก็จะเหลือแค่15กรัม นะครับเพราะฉะนั้นเคลียร์นะ โควต้า ผักใบเครื่องเทศ ACV 20กรัมมะนาวล่ะได้ไหมมะนาวไม่ได้ทำไมมะนาวไม่ได้เพราะมะนาวเป็นผลไม้ผลไม้เราไม่กิน นะครับผลไม้ไม่กินเคลียร์เนาะ โอเค ต่อมา ดูรูปนี้ นะครับ เห็นชัดขึ้นเนาะ โปรตีนสีแดงเห็นไหมโปรตีนในที่นี้คือเนื้อสัตว์เท่านั้นไม่เอาโปรตีนพืชเลยนะครับโปรตีนจากเนื้อสัตว์เท่านั้น ให้กินโปรตีนได้ ตามที่ร่างกายเรียกร้อง หมายความว่าไง หมายความว่าไม่ต้องไปชั่งไม่ต้องไปตวงไม่ต้องไปคำนวณอะไรทั้งสิ้น ถ้าเราออกกำลังกายเยอะร่างกายของเราจะเรียกร้องเอง ว่าให้เราต้องกินโปรตีนเยอะถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกาย เราก็จะไม่อยากกินมากเพราะเมื่อเราตัดคาร์บสนิทแล้วเนี่ยการฟังเสียงร่างกายตัวเองจะแม่นยำมากนะครับดังนั้นดูอันที่แถวที่2เนาะ โปรตีนเป็นไงโปรตีนคือ ทานเท่าที่ ร่างกายเรียกร้อง เช่นเวลาไป ปิ้งย่าง ก็เนื้อแดงพอกินเนื้อแดงอิ่มแล้วก็จบ แล้วถามว่า เนื้อแดงที่มีไขมันติดกินได้ไหมได้ดีด้วยแล้วควรจะกินเป็นอย่างยิ่ง นะครับเพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันอิ่มไว แต่ไขมันเนี่ยจะทำให้เราอิ่มนานแล้วอิ่มอย่างมีความสุข ดังนั้น หลักการก็คือ กินโปรตีนตามที่ร่างกายต้องการ สมมุติวันนี้ออกกำลังกายหนักไปวิ่ง ไปยกเวท ไปเต้นแอโรบิก ไปขี่จักรยาน มันจะเกิดความอยากกินโปรตีนของมันเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าจะกินน้อยเกินไป เพราะถ้าเรากินแล้วรู้จักฟังเสียงร่างกายตัวเอง แปลว่าจบ นะครับ คำถามต่อมาคือไม่กินเนื้อได้ไหม ได้ แต่ผล ได้รับก็จะน้อยลง ทำให้เราต้องกิน โปรตีนจากเนื้อสัตว์ชนิดอื่น เช่นหมูมากขึ้น ในระดับของโปรตีนเนี่ยดีที่สุดเลยก็คือเนื้อวัว เนื้อแกะ รองลงมาก็คือเนื้อหมู รองลงมาอีก ก็คือเนื้อไก่ แล้วที่ต่ำสุดก็คือพวกอาหารทะเล ถ้าอย่างนั้นอาหารทะเลไม่กินได้ไหม ได้ แต่การกินอาหารทะเลมันจะได้ในสิ่งที่เขาเรียกว่าแร่ธาตุต่างๆที่มาจากทะเล ซึ่งในสัตว์บกไม่มี เพราะฉะนั้นกินได้นานๆกินที หรือจะกินบ่อย หรือจะกินเป็นอาหารเสริมไม่มีปัญหา อีกเรื่องหนึ่งก็คือเครื่องใน เครื่องในที่ดีที่สุดก็คือตับ นะครับ ตับวัว ตับหมู ตับไก่ เรียงลำดับเหมือนเดิม ตับยิ่งสัตว์ใหญ่ยิ่งดี เพราะฉะนั้นจัดไป ถ้าได้อย่างน้อยสักสัปดาห์ละครั้งจะดีงามมากสำหรับ ตับ ไม่ต้องกินทุกวัน เพราะอะไร เพราะบางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ควรจะต้องทาน โอเค เห็นไหม เห็นนะ นี่ทำกลับหัวมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นจะได้เห็นชัด ผัก เครื่องเทศ ACV ไม่เกิน 20 กรัม แต่มะนาวไม่ได้ นะครับ ผักเฉพาะผักใบนะ 2 โปรตีน โปรตีนกินเท่าที่ ร่างกายเรียกร้อง ชัดเจน นะครับ แล้วสุดท้ายเห็นสีเหลืองๆไหม สีเหลืองๆอาจจะมองเห็นในจอนี้ไม่ชัดไปดูในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ คือไขมัน ไขมัน ไขมันเนี่ยเมื่อก่อน เราคิดว่าการกินไขมันเข้าไปจะต้องใช้ให้หมดก่อนแล้วถึงจะไปใช้ที่รอบเอวของเราได้ ไม่จริงละ นะครับ ไม่จริงละ ก็ยังจริงอยู่แต่ประเด็นคือ มันทำให้เราอิ่มทน อิ่มนาน แล้วทำให้เรารู้สึกว่าการกินแบบนี้เนี่ยมันมีความสุขมากยิ่งขึ้น นะครับ มันมีความรู้สึกที่ภาษา วัยรุ่นเขาเรียกว่ามันฟิน นะครับ ฟินนี่ไม่รู้แปลว่าอะไรแก่เราไม่ค่อยรู้จักภาษาวัยรุ่นเท่าไหร่ ดังนั้นโดยสรุปก็คือว่า เติมไขมันจนกระทั่งกินต่อไม่ไหว ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เติมไขมันจนกระทั่งกินต่อไม่ไหว ฟังเสียงร่างกายตัวเองเหมือนเดิม ถ้าอิ่มแล้วก็ไม่ต้องยัดเพิ่ม ถ้ามันอิ่มแบบพอดีพอดีจากการกินโปรตีน ก็เติมไขมันให้มันอิ่มสุดๆ เพื่ออะไร ทำไมเราถึงต้องกินให้มันอิ่มสุดๆ เรากินให้อิ่มสุดๆ ก็เพื่อที่ว่าเราจะได้พยายาม กดให้จบ อยู่ภายในมื้อเดียว มีสมาชิกบางคน ไม่สามารถกินมื้อเดียวได้ ต้องกิน2มื้อ เพราะว่ากินแต่โปรตีนอย่างเดียว อันนี้เข้าใจ นั่นเป็นเพราะว่าโปรตีนเนี่ยทำให้เราอิ่มไว พออิ่มปุ๊บสักพักหนึ่ง อิ่มไวก็หิวไว ตอนเช้าต้องกิน ตอนบ่ายต้องกิน ไม่ผิดครับ เพราะว่าโปรตีนเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าหากปรับได้ โปรตีน เท่าที่ร่างกายเรียกร้อง แล้วจบสวยๆ ด้วยเนย ด้วยชีส กินกับกาแฟ จัดไป ในมื้ออาหารนะ เช้าๆอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้ 7 โมงกว่า ไม่เอา ไม่ดื่มกาแฟ แล้วเอาเนยใส่ ไม่เอา นะครับ กาแฟดำอย่างเดียว เพราะกาแฟดำร้อน จะที่ไม่ใส่อะไรเลย แม้กระทั่ง MCT oil กระทั่งเนย กระทั่งอะไรก็ตาม จะทำให้เราอยู่ในภาวะที่เรียกว่า คีโตซิส คีโตซิส ก็คือภาวะที่ตับเนี่ยสร้างคีโตนขึ้นมาเพื่อเลี้ยงสมอง คีโตซิสเกิดจากการที่เราตัด carb สนิท จากการที่เรางดอาหารนานๆ เรางดอาหารนานๆเมื่อไหร่ ก็ตอนที่เราอยู่บนเตียงไงครับ เรานอนตอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม แล้วนี่มัน 7 โมงเช้า จาก 3 ทุ่มถึง 7 โมงเช้า นี่ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง ไม่ได้กินอะไร ร่างกายต้องทำงานตลอดเวลาถูกไหม ดังนั้นเนี่ย เมื่อไม่ได้มีอาหารเข้าไป ร่างกายก็ต้องเอาไขมันที่สะสมไว้เนี่ยออกมาใช้เป็นพลังงาน นอนต้องใช้พลังงานอะไร ใช้พลังงานในการซ่อมแซมร่างกายไง เวลาเราไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อเราสึกหรอ ก็นี่แหละ เวลาที่ ร่างกายซ่อม ซิกแพคมาจากไหน ซิกแพคไม่ได้เกิดตอนที่เราไปยกเวท ซิกแพคไม่ได้เกิดจากตอนที่เรา plank แต่ซิกแพคเกิดจากตอนที่เราซ่อมร่างกายนะครับดังนั้นเนี่ยเราใช้ไขมันเป็นพลังงาน เราใช้โปรตีนที่ย่อยเสร็จแล้วซึ่งเป็นกรดอะมิโนมาซ่อมร่างกาย ดังนั้นถ้าถามว่าซิกแพคขึ้นตอนไหนกล้ามเนื้อ lean ๆสวยๆขึ้นตอนไหนตอบไปเลยครับว่าตอนที่เราหลับสนิท ถึงบอกว่าการหลับเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเอาล่ะกลับมาเรื่องต่อทีนี้ เติมไขมันเติมยังไง ชีสได้เนยได้แคบหมู หนังไก่ทอดได้แต่ต้องเป็นแคบหมูหนังไก่ทอดที่ทอดในน้ำมัน หมูเท่านั้นน้ำมันพืชไม่กินเด็ดขาดอันตรายที่สุดเพราะมันมี การ ทำให้อักเสบจากสารโอเมก้า 6 นะครับดังนั้นน้ำมันพืชทุกชนิดไม่กิน ก็เลยต้องไปต่อที่ว่า เนยจะเลือกซื้อยังไงต้องเลือกซื้อเนยแท้ ที่เขียนว่า butter blend อันนี้ไม่แท้เพราะ blend แปลว่าผสมแล้วเขาผสมอะไรผสมน้ำมันพืชไม่กินนะครับ spreadable เนยที่ทำให้ สามารถทาได้ง่ายๆ ไม่กิน เพราะมันผสมน้ำมันพืช แย่ที่สุดก็คือเนยเทียมที่ภาษาไทยอ่านว่ามาการีนภาษาฝรั่งเรียกมาการีนอันนี้นี่ห้ามกินเด็ดขาดเพราะมันคือน้ำมันพืชเพียวๆเลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้น หลักการนะ 1 ผักใบเครื่องเทศ ACV รวมแล้ววันนั้นไม่เกิน20กรัม 2. เนื้อสัตว์ใหญ่เนื้อสัตว์กลาง ทานให้อิ่ม เท่าที่ร่างกายต้องการ นะครับทานร่างกายอยากกินแค่ไหนกินแค่นั้นอิ่มแล้วพอแล้ว หยุดไม่ต้องกินเพิ่ม เนื้อสัตว์จำพวกเครื่องในสัปดาห์ละครั้งกำลังดี ถ้ากินได้มากกว่านั้นจัดไปถ้าชอบจัดไป แล้วเติมเต็มด้วยไขมันดี คำว่าไขมันดีในที่นี้ของอยู่เกินร้อยคือไขมันจากสัตว์เท่านั้น ไขมันจากสัตว์เท่านั้น ดังนั้นถามว่าหมูกรอบเป็นสัตว์ไหมหมูกรอบเป็นเนื้อสัตว์แต่ถ้าเอาหมูกรอบไปทอดในน้ำมันพืชจบ ไม่กิน นะครับ ไข่ดาวนี่เป็นไขมันโปรตีนจากสัตว์ไหมเป็นแต่ถ้าเกิดเอาไปทอดในน้ำมันพืชจบ ไม่กิน เนยชีสกินได้ไหมกินได้กินให้อิ่มกินให้มีความสุข กินให้เต็มที่ แล้วสิ่งที่จะได้ก็คือความรู้สึกที่มัน ภาษาไทยก็ใช้คำว่ามันอิ่มเอม ก็คือมันไม่ได้อิ่มแบบจุกๆแต่มันเป็นอิ่มแบบมีความสุข แล้วสำคัญมากนอน คาร์บ ตัดคาร์บสนิท กินโปรตีนจัดเต็ม แล้วเติมไขมันจนอิ่ม แล้วมันจะง่วงเอง ง่วงไปนอน นอนให้ยาว นอนให้เต็มที่ ถ้าต้องตื่นเช้าเราก็ขยับ มานอนหัวค่ำ ถ้าได้ 7-8 ชั่วโมงขึ้นไปจบ นั่นคือท่านซ่อมแซมร่างกายเรียบร้อยนะครับ แล้วตื่นมา จำไว้ว่ากาแฟอย่างเดียว ชาได้แต่ห้ามใส่เนย ห้ามใส่ MCT oil ห้ามใส่น้ำมันมะพร้าว ห้าม กาแฟดำอย่างเดียว เพื่อที่ท่านจะไม่ได้หลุดจากภาวะคีโตซิสนะครับท้ายสุด ยุบ ให้เหลือมื้อเดียวให้ได้การยุบให้เหลือมื้อเดียวได้ถ้าสามารถทำได้ดีที่สุด เชื่อว่าหลายคนที่เริ่มทานไขมันเยอะขึ้นจากชีสจากเนยจะสามารถยุบมื้อได้นะครับถ้าทำได้จบ เหตุผลที่วันนี้มาไลฟ์ในเพจยกร.ก็เพราะว่าเดี๋ยวจะอัพขึ้น YouTube ถ้าเราไลฟ์ในกลุ่มอยู่เกินร้อยมันโหลดมาไลฟ์ใน YouTube ไม่ได้ เอาละครับวันนี้สั้นๆให้รู้ว่า อีกทีหนึ่งนะอยู่เกินร้อยปรับโภชนาการแล้ว นะครับ ทวนครั้งสุดท้าย 1. ผักไม่เกิน20กรัม โปรตีนโอ้ยขอโทษ เอาใหม่ ผัก20กรัมอยู่ที่หัว โปรตีน เท่าที่ร่างกายต้องการ ไขมันเติมเต็มจนอิ่ม โอเค แล้วยังไงเดี๋ยว มาพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสวัสดีครับ